สวัสดีครับ พบกับร้าน ARM UTCC อีกแล้วนะครับผม วันนี้ทางร้านเราจะขอนำเสนอนะครับสำหรับเจ้า Honda Rebel 500 2 สูบ 500 cc รถคันนี้จัดทรงมาแนว bobber มาแล้วนะครับ บอกเลยว่าคันนี้ของแต่งสำนักดัง คนเล่น Rebel ต้องรู้จักของแต่งของ K-Speed นะครับผมมาดูกันเลยครับว่าคันนี้มีของแต่งอะไรบ้างนะครับผมอันดับแรกเลยนะครับผมแฮนด์ของ K-Speed นะครับผมก้านเบรกก้านคลัตช์นะครับของ K-Speed นะฮะกระจกปลายแฮนด์นะครับผมโม่งนะฮะไฟหน้า LED นะครับผมครอบกระบอกโช้คหน้าของ K-Speed นะฮะยางหน้ายางหลังยังได้อยู่นะครับผมนี่แล้วก็ไฟเลี้ยว 4 ดวงเป็นไฟเลี้ยวแต่งนะครับ อันนี้มีอกไก่หรือคางหมูนะฮะ บอกเลยว่า bobber เวลาใส่ตัวนี้แล้วหล่อเลย แล้วก็ที่ขาดไม่ได้ก็จะเป็นการ์ดหม้อน้ำตรงรุ่น Rebel ท่อแต่งเดี๋ยวมาฟังเสียงกันแล้วเสียงโคตรนุ่มเลยนี้ นุ่มลึกดุดัน ต่อมาที่ท้ายนะฮะ เมื่อกี้มีไฟเลี้ยวหน้าไปแล้ว ไฟเลี้ยวท้ายนะ ทรงฮาร์เลย์เลยนะ เรามีเบาะเดิมให้นะครับผม แต่ผมว่าทรงเนี้ยหล่อของเขามาอยู่แล้ว ถ้าใส่เบาะก็จะสวยไปอีกแนวหนึ่งสีเสือสวยนะครับผมดำฉ่ำแทบไม่มีตำหนิเลยนะครับ ดูเลขไมล์คันนี้ก็เลยนะครับผม คันนี้เลขไมล์อยู่ที่ 13,000 เท่านั้น ขออนุญาตทำการสตาร์ทเลย เป็นไง ฟังเสียงดิ มือไม่อยากจับถังเลยอะถังเลี่ยมแป๊ดเลย ฟังเสียง เอาเรื่องนะ คันนี้ ABS ปกติหมดนะครับ ระบบระบายความร้อนปกตินะ น้ำมันเครื่องใหม่กรองใหม่เรียบร้อยนะฮะ มาดูระบบไฟต่างๆกันบ้างเลยครับผม นี่ อันนี้ก็เป็นโม่งแต่งนะ แล้วก็ไฟหน้าเป็นหลอดโปรเจคเตอร์ สูงต่ำ ต่อไฟ ซ้าย ขวา แต่ ไฟฉุกเฉิน ขวา ซ้าย ไฟเบรก นุ่มเลย ขออนุญาตดับเครื่อง จัดไปฮะสำหรับเจ้า Honda Rebel 500 คันนี้ทะเบียนโอนภาษีไม่ขาดนะฮะ จัดทรงมาหล่อเลยขนาดนี้ จัดไปราคาเงินสดอยู่ที่ 109,000 บาทนะฮะ หรือจะเป็นราคาเงินผ่อนนะฮะ ดาวเพียง 5,000 จบทุกขั้นตอนผ่อนแค่ 3,500 บาท 60 งวดเท่านั้นนะครับ สงสัยตรงไหนนะโทรมาสอบถามกันได้เลยนะครับ 089-121-8309 ผมอาร์มจากร้านอาร์ม UTCC นิรสาย หรือจะดูตัวจริงกันได้นะครับ รถอยู่สมุทรสาครพระราม 2 ใกล้กับวัดสามบรรท้ายนอสิงห์ครับ ถ้ามาไม่ถูกยังไงปักหมุดมาเลยร้านอาร์ม UTCC สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะ @ARMUTDC อย่าลืมใส่แอดนำหน้าด้วยนะครับมีแอดมินตอบ 24 ชั่วโมง และมาช่วยให้คะแนนด้วยนะครับว่าสวยของผมกับสวยของลูกค้าสวยไปในทิศทางเดียวกันหรือเปล่า ส่วนตัวผมคันนี้จัดทรงมาหล่อขนาดนี้เอาไปเลยครับ 9 คะแนน ถ้าชอบคลิปนี้สนับสนุนร้านเล็กๆของเรา รบกวนไลค์แชร์ Subscribe ให้ ARM UTCC ด้วยนะครับ ARM UTCC ร้านเล็กสวีใหญ่เช่นเคย ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ